สวัสดีครับ พบกับช่อง TeeLek อีกแล้วนะครับ ตอนนี้เรากำลังทำ BotTrade เพื่อทำกำไรทั้งขาขึ้นและขาลงบน Future 100X อยู่นะครับ คลิปที่แล้วเนี่ยเราทำ PineScript บน TradingView กันเพื่อซื้อ DCA 1 ไม้นะครับ วันละ 1 ครั้ง บน Time Frame 15 นาทีนะครับ ก็ได้เรียนรู้กันไปแล้วไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ข้อดีของ DCA นะครับก็คือเราไม่ต้องสนใจว่าราคามันจะขึ้นหรือจะลงนะครับ ก็ซื้อในทุกๆวันไปเรื่อยๆนะครับ เราก็จะได้ต้นทุนราคาเฉลี่ยที่เป็นเส้นอยู่ตรงกลางนะครับ แต่ว่าข้อเสียก็คือถ้าทรัพย์สินที่เป็นขาลงนะครับ ถ้าลงยาวๆ มันจะทำให้เราต้องซื้อถัวเพิ่มเรื่อยๆนะครับ ยิ่งลงยิ่งซื้อ ยิ่งลงยิ่งซื้อไปเรื่อยๆเนี่ย ถ้าเรา DCA บน Future 100X เนี่ยรับรองแตกแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นก็เหมาะสำหรับทรัพย์สินที่เป็นขาขึ้นเท่านั้นนะครับ แต่เราอยากจะ DCA บน Future 100X ก็ต้องหาวิธีแก้กันนะครับ เราเป็น quant programmer เนี่ยก็ต้องใช้กลยุทธ์แล้วก็ใช้อัลกอริทึมในการแก้ปัญหานี้นะครับ วิธีหนึ่งที่จะช่วยในการลดการติดลบได้ก็คือ Hedging นะครับ Hedging ก็คือการที่เราซื้อ long อยู่ใช่ไหมครับ แล้วเราก็ทำการ short position ในขนาดที่เท่าๆกันนะครับ เพื่อล็อก value เอาไว้นะครับ เวลา long มันติดลบลงมาเรื่อยๆเนี่ย แล้วเรา short hedging ไว้นะครับ short มันก็จะบวกใช่ไหมครับ long ติดลบ short บวก อย่างเงี้ย มันก็จะหักล้างกันกลายเป็นศูนย์ไปนะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงที่เราติดลบอยู่เนี่ย เราก็จะทำการ hedging เอาไว้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างโค้ดกันเลยนะครับวันนี้ โอเคครับ มาดูกัน ตอนนี้โค้ดเก่าเราก็คือตัวนี้นะครับ เราก็เปิดตัว editor ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเราเปิดให้มันเป็นเต็มหน้าจอแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ทำการสร้าง copy ไว้ก่อนนะครับ copy แล้วก็สร้างตัวใหม่เป็นstrategic เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้วางลงไปแล้วเราก็ทำการแก้ไขชื่อนะครับ เป็น lab 02 แล้วก็ DCA with Hedging โอเคนะครับ ก็ทุกอย่างก็ใช้เหมือนเดิม แล้วก็กด Save นะครับ จากโค้ดเดิมนะครับ เราก็จะทำการเพิ่มตัวนี้เข้ามานะครับ ตัวแปร buy side นะครับ เป็นประเภท string นะครับ เป็น input แล้วก็มี option ให้เลือกว่าจะเป็น long หรือ short นะครับ เรา default value เป็น short ไปก่อนนะครับ ตัวนี้เอาไว้เลือกด้านนะครับ ว่าเราจะ simulate ด้าน long หรือด้าน short เนื่องจากว่า TradingView เนี่ยมันไม่สามารถ backtest ทั้ง 2 ด้านพร้อมกันได้นะครับ เวลาเราเปิด long เอาไว้เนี่ย แล้วเราไปเปิด short อีกครั้งหนึ่งเนี่ย มันจะทำการปิด long แล้วก็เปิด short แต่ว่าเราต้องการที่จะให้มันเปิด long และ short พร้อมกันใช่ไหมครับ ทีนี้เราก็เลยจะ simulate ทีละด้านก็คือเปิด long ไว้ด้านเดียวหรือเปิด short ไว้ด้านเดียวนะครับ เราก็เลยตั้งตัวแปรตัวนี้ขึ้นมาเพื่อกรองว่าตอนนี้เรา simulate ด้าน long หรือด้าน short นะครับ ถัดมานะครับเราก็จะทำการแก้ตัวแปรตัว DCA ตัวนี้เป็น long นะครับ โอเค แล้วก็อาจจะต้องไปไล่ replace ทุกตัวเลยนะครับเพื่อแยกนะครับว่ามันคือ long หรือ short เนาะโอเค ตรงนี้ต้องแก้คืน ตัวนี้นะครับ เรียบร้อย เราแก้ตัวแปรจาก DCA เฉยๆ เป็น long นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเพิ่มตัวแปร short เข้ามานะครับ เพื่อที่เราจะได้ทำการ short ได้นะครับ ทีนี้ตรงจุดนี้นะครับ ที่เราทำการ long entry long ตรงนี้นะครับ เราก็จะเช็คเงื่อนไขนิดนึงว่าถ้า buy side เป็น long ถึงจะทำนะครับเอาย้ายมาไว้ข้างล่างตรงนี้นะครับ โอเค อันนี้เป็น strategic long โอเคนะครับเราตั้งอีกเงื่อนไขหนึ่งเป็น hedging short ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ copy อันเดิมมาเลยถ้าอยู่ในช่วงเวลาก็ให้ทำงานนะครับ แล้วเราก็เขียนเงื่อนไขว่าถ้าราคาอยู่ใต้เส้น long average price นะครับ ก็ให้ทำการ hedging นะครับ ทีนี้ hedging เนี่ย เราก็จะ copy ตัวนี้มานะครับ แล้วก็ให้ short เปลี่ยน long เป็น short นะครับ โอเค ก็คำนวณเหมือนกันเลยนะครับ แต่ว่าอันนี้มันจะซื้อทีละ1ไม้เนาะ เราก็ทำการ หาส่วนต่างนะครับ เพราะว่า short เราไม่ได้ short ตลอด บางทีมัน เราลองมาเยอะๆ แล้วเราพอมันลงมาใต้เส้นปุ๊บ เราก็ short นะครับ เพราะฉะนั้น มันก็จะมีเรื่องของ diff นะครับ ก็คือเราเอา long ลบ short ที่มีอยู่เนี่ยนะครับ ก็คือส่วนต่าง เราก็จะซื้อเฉพาะส่วนที่มัน diff กันเท่านั้นนะครับ โอเค ก็เปลี่ยนตัวนี้เป็นตัว diff อย่างนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ตัว buy side เนี่ย อันนี้คือตัว short เนาะ ถ้าเป็น short เราก็ให้ entry short เข้าไป นี้นะครับ เปลี่ยนเป็น sell แล้วกันนะครับ ตรงนี้เปลี่ยนเป็น long เป็น long เนี่ยเรียกกินข้าว เดี๋ยวทำให้เสร็จก่อนแล้วกันนะ โอเคนะครับ ทีนี้เราก็ทำการ short เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้ตอนจบนะครับ ตอนจบเราก็ทำการวาด ตัวเส้นกราฟตัว short ลงไปนะครับ แล้วก็ทำเป็นสีแดงตรงนี้นะครับ เดี๋ยวลอง run ดู เราต้องลบออกก่อนนะครับ แล้วก็เพิ่ม เนี่ยฮะ ก็ตอนนี้ก็จะติดลบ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  ลบหนึ่งลบหนึ่ง short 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 ไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าตอนนี้เป็น เราทำเป็นด้านเป็น short อยู่ ถ้าเราทำเป็น long ก็จะประมาณนี้นะครับ long ก็จะซื้อตลอดเวลาเนาะไปจนถึงตอนจบ ตอนจบก็คือตรงนี้ เดี๋ยวลากมา โอเค โอเค ทีนี้นะครับ ตอนนี้เราถ้ามันต่ำกว่าเส้นนี้เราจะเริ่ม short นะครับ แต่ว่าถ้ามันขึ้นมาสูงตรงนี้นะครับ สูงกว่าตรงนี้เราก็จะปิด short ลงไปนะครับ เราลืมปิด short เนาะ ทีนี้เราก็ทำการปิด hedging เมื่อ ถ้าอยู่ในช่วงเวลานะครับ แล้วก็ ถ้าราคามากกว่า long average price นะครับ คือถ้าราคาถ้า long เป็นบวกนั่นแหละนะครับ เราก็จะทำการให้ short เป็น0แล้วก็ ให้ BTC เป็น0อย่างนี้นะครับ โอเค แล้วก็ให้เราปิด short นะครับทั้งหมด แบบนี้นะครับ ถ้า side เป็น short ก็ให้ปิดทั้งหมดลองดู โอเค เห็นไหมครับ ตอนนี้ก็ เดี๋ยวเราลองปิดเส้นสีน้ำเงินออกก่อน ตรงนี้เห็นไหมครับ ก็เราก็จะ short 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 พอถึงตรงนี้เราก็จะปิดนะครับ แล้วก็ พอมาถึงตรงนี้เราก็เริ่ม short ใหม่นะครับ มาถึงตรงนี้ เป็น short เป็น hedging short นะครับ โอเค เดี๋ยวเราต้องลองเปลี่ยนเป็นตัว short ตรงนี้นะครับ โอเค อันนี้คือ close 12 order นะครับ แต่ว่า ตรงนี้จริงๆมันต้อง short ที่ ต้อง short มากกว่า-1นะครับ ต้อง short มากกว่า-1อ่ะ ไปกินข้าวก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยมาต่อเนาะ
A little longer than a few minutes later.
โอเค มาต่อ ตรงนี้น่าจะมีอะไรผิดพลาดนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันต้องไม่ซื้อ1เนาะ มันต้องซื้อเท่ากับจำนวนที่ long มันซื้อมาเนาะ เดี๋ยวไปเช็คโค้ดดูก่อน ตอนที่ short อ๋อ ตรงนี้นะครับ จริงๆ ตรงนี้เราต้อง กำหนดจำนวนที่ จะต้องการซื้อด้วยนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ นี่ จำนวนที่ซื้อเท่ากับ diff นะครับ ตรงนี้ ส่วนตัว long ก็ ถ้าไม่ใส่มันก็จะซื้อ 1 อยู่แล้ว แต่ว่าเราจำเป็นต้องใส่เพราะว่าเรากำหนดเป็น ให้มันใส่ 0.02 โอเค เท่ากับ BTC size ก็อันนี้ long อันนี้ short โอเค น่าจะถูกแล้วนะครับ มาลองดู โอเค นี่ครับ ก็กลายเป็น 0.068 แล้วนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ ตรงนี้ก็ 04 02 02 02 ไปเรื่อยๆ เนาะ ครับ ด้านของ long ตรงนี้ก็จะพอลงตรงนี้ก็จะเป็นติดลบแล้วนะครับ ถ้ามันเป็น2ด้านอย่างนี้เราจะทำยังไง เพื่อที่ว่าจะได้รู้ว่ามัน กำไรหรือขาดทุนนะครับ เราก็ อาจจะต้องวาดเอง วาดตัว profit เองนะครับ ตรงนี้ก็ไม่ใช้แล้วนะครับ เราก็จะเปลี่ยนจากตัว strategic ตรงนี้นะครับ เป็น indicator นะครับ โดยเราก็จะสร้างตัวใหม่ขึ้นมานะครับ สร้าง new indicator นะครับ เสร็จแล้วเราก็ copy code ตัวนี้นะครับ โอเค มาวาง โอเค แล้วก็ใส่ชื่อเป็น x อย่างนี้นะครับ กด save ทีนี้เราก็จะให้มันเป็นอีกช่องหนึ่งเพราะฉะนั้นเราจะเอาตัว overlay ออก แล้วก็เปลี่ยนเป็น indicator นะครับ เราจะไม่ใช้เป็น strategic แล้ว อันนี้คือตัวอีกตัวหนึ่งแล้วนะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะลบออกนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็น นี้ ทีนี้เราก็จะไม่สามารถใช้ตัว long short ได้ละ เราก็ต้องคอมเมนต์ไว้นะครับ โอเค เดี๋ยวขอเปิดเป็นอันใหม่ใหญ่ๆ โอเค ตัวนี้ก็ใช้ไม่ได้นะครับ ตัวนี้ก็ใช้ไม่ได้ ตัวนี้ก็ใช้ไม่ได้นะ โอเค เดี๋ยวเราลอง run ดูนะครับ แล้วก็ add to chart อ๋อโอเคอย่างนั้นนะใหญ่เป็น โอเค อ่ะ ตรงนี้นะครับ เราก็ลากมาถึง ตรงเส้นนี้ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไม่พลอตตัวเส้นนี้ละ เราจะพลอตเป็นเส้น profit นะครับ ก็คือเราจะ ตรงนี้เป็น ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ อันนี้เป็นกราฟหลักเนาะ ส่วนอันนี้เป็นกราฟ อันที่2นะครับ เราก็ซ่อนไว้ก่อน แล้วเราก็จะวาดเส้นตรงหนึ่งเส้นเป็นเส้นศูนย์นะครับ เส้น zero line เส้น zero line อันนี้ ลอง run ดู โอเค เราก็จะได้เส้น ตรงนี้เป็นเส้นที่เส้นศูนย์นะครับ ทีนี้เราก็จะคำนวณตัว profit กำไรนะครับ โดยที่ เดี๋ยวกำหนดตัวแปรเพิ่มเข้ามาก่อนนะครับ โอเค ตรงนี้นะครับ เราเพิ่ม ตัวแปร accum profit เข้ามานะครับ ก็คือเป็นกำไรขาดทุนสะสมเนาะ แล้วก็ unrealized profit ก็คือเป็น กำไรที่ยังไม่ได้ขายนะครับ เป็นกำไรที่ เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆเนาะ ทั้ง 2 ตัวทั้ง long ทั้ง short แล้วสุดท้ายก็คือจะเป็น total profit ก็คือเป็น profit รวม นะครับ ทั้ง long ทั้ง short รวมกัน จะได้ผลกำไรบวกหรือลบนะครับ โอเค ทีนี้วิธีคำนวณก็คือ เราก็จะมาแทรกตรงนี้ โอเค ก็ คำนวณ unrealized profit นะครับ ในช่วงเวลา จริงๆคำนวณตลอดเวลาเลยก็ได้นะ แล้วก็ กรณี long นะครับ ก็คือเรา คำนวณ unrealized profit long นะครับ ก็คือเอา ราคาปัจจุบันคูณกับ long ที่ซื้อไว้นะครับ ลบด้วย ราคา long เฉลี่ยคูณกับ long ที่ซื้อไว้นะครับ มันก็จะได้เป็น ผลต่างกำไร ในส่วนของ long ส่วนของ short ก็ทำเหมือนกันแต่ว่า short เนี่ย จะตรงข้ามกันนิดหนึ่งนะครับ ก็คือ เราซื้อ short ไว้ด้านบนใช่ไหมครับ ก็คือ ตัวราคาเฉลี่ยคูณกับจำนวนที่ short ไว้นะครับ แล้วถึงจะลบออกจากตัวราคาปัจจุบัน คูณกับจำนวนที่ short ไว้นะครับ เราจะได้เป็น unrealized profit ของ short นะครับ ทีนี้ ตอนที่เราขายเนาะเราไม่ได้ขาย long แต่เราขาย short เพราะฉะนั้น ตรงที่ short เนี่ยที่เราขายตรงนี้นะครับ เราก็จะต้อง หักถ้ากำไรหรือขาดทุนเราก็ต้องเก็บตัวที่กำไรขาดทุนไว้ด้วยนะครับ ก็คือ ตรงนี้นะครับ เราจะคำนวณ คล้ายๆกับตัวนี้นะครับ คล้ายๆกับตัวนี้ ก็คือ ตัว short profit สะสมนะครับ เท่ากับของ profit สะสมของเดิมบวกกับ ตัวราคา short ที่ซื้อไว้คูณกับจำนวน short ลบด้วย ราคาปิด ราคาปัจจุบันเนาะคูณด้วย short ที่ซื้อไว้นะครับ ก็ตรงนี้จะเป็นส่วนกับผลกำไรหรือขาดทุนของ short ใช่ไหมแล้วก็บวกเพิ่มเข้าไปเรื่อยๆทุกครั้งที่มีการปิด hedging โอเค ทีนี้ด้านล่างเราก็จะคำนวณ profit profit รวมนะครับ profit รวมก็คือ long unrealized profit long บวกกับ unrealized profit short บวกกับ long กำไร long สะสม บวกกับกำไร short สะสมนะครับ ก็จะได้ total profit ทีนี้เราก็ลอง plot ตัว total profit ดูก่อนนะครับ ตัวนี้ก็ไม่ใช้แล้วลบทิ้ง โอเคครับ เรียบร้อย สังเกตว่าตอนที่เราเปิด short เนี่ย มันจะทำการ hedging เอาไว้เนาะ ก็ทำให้ มูลค่าเนี่ยมันไม่เปลี่ยนเลยนะครับ มันไม่ติดลบลงมา ปกติถ้าเราไม่ short ไว้เนี่ย เดี๋ยวเราลองไม่ short ไว้ดูนะครับเดี๋ยวลอง ถ้าเราไม่ short เนาะ ถ้าเราไม่ทำการ hedging แล้วก็ไม่ปิด ก็คือตรงนี้เอาออก นะครับ แล้วก็ตรงนี้เอาออก เห็นไหมฮะ ก็ เราก็จะเห็นว่าถ้าเราไม่ได้ short ไว้เนี่ย ตัวที่เรา long ไว้เนี่ยมันก็จะติดลบลงมาติดลบลงมาใช่ไหมครับ โอเค แล้วพอมันทะลุขึ้น ไป long เริ่มมีกำไรเราก็จะได้กำไรเป็นบวก แล้วหลังจากนั้นตัว แล้วหลังจากนั้น พอมันติดลบลงมานะครับ ตัวกำไรก็จะติดลบด้วยอย่างนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเราเปิดตัว Hedging เอาไว้เนาะ เปิดตัว Hedging เอาไว้ นี่ ตรงนี้มันจะเป็นเส้นตรงอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็สามารถที่จะ DCA บน Future 100x นะครับ แล้วก็ ติดลบไม่เยอะด้วยนะครับ ก็ เรา coding เสร็จแล้วนะครับ จากผลการทดลองก็จะเห็นว่า ตัวกราฟเนี่ยตอนที่ เรา DCA ไปใช่ไหมครับ แล้วลองเกิดติดลบขึ้นมา เราก็ทำการเปิด Hedging 100% นะครับ ก็ทำให้การติดลบของเราเนี่ย นิ่งอยู่เป็นเส้นตรงเลยนะครับ แต่ว่าถ้าราคา long มันเริ่มเป็นบวก ก็คือเริ่มอยู่ ราคาเริ่มอยู่เหนือเส้น average ของ long นะครับ เราก็ ปิด Hedging short ไปนะครับ ก็ทำให้ราคาเนี่ยสามารถพุ่งขึ้นได้นะครับ เพราะฉะนั้นกลยุทธ์นี้ก็จะทำให้เรา จะติดลบอยู่ เล็กๆนะครับ แล้วก็สามารถ มีกำไรด้าน long เยอะๆเลยนะครับ สามารถมีกำไร unlimit ได้เลย ครับ แต่ก็ ยังไม่พอใจนักนะครับ เพราะว่าเราก็ยังติดลบตรงนี้อยู่ ก็กลยุทธ์ ต่อไปเดี๋ยวอาจจะ หาวิธีแก้ไขเรื่องนี้กันนะครับ ว่าเราจะ ทำให้มันติดลบน้อยลงได้ยังไงนะครับ แล้วก็อีกปัญหาหนึ่งก็คือ ตอนนี้กราฟมันวิ่งขึ้นไปเป็นบวกแล้วใช่ไหมครับ เนี่ยบวกตั้งเท่าไหร่เนี่ยตั้ง300 400 เหรียญนะครับ 400 เหรียญ แต่ก็สุดท้ายก็ กำไรหายหมดแล้วก็ติดลบนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะหาวิธีการ ล็อกกำไรนะครับ แล้วก็ป้องกันไม่ให้มันติดลบนะครับ ถ้าเราทำได้ก็ จะทำให้กลยุทธ์นี้เป็นกลยุทธ์ที่ทำกำไรได้ตลอดเวลานะครับ โอเคครับ วันนี้ก็หมดแค่นี้ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ